มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย อ่านคล่อง ร้องเล่น ช้างก็มีหัวใจ กับครูหมิวกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูหมิวจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านและร้องเพลง ช้างก็มีหัวใจ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะบทที่แปด พูดเพราะ อ่านคล่อง ร้องเล่น ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตึง เสียงโกรธขึ้งจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่านกันแล้ว ต่อไปเรามาฝึกร้องเป็นบทเพลงกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดูจะมึนตึง เสียงโกรธขึ้นจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รวยบ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดูจะมึนตึง เสียงโกรธขึ้นจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รวยบ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตึง เสียงโกรธขึ้นจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี
ต่อไปเด็กๆลองมาฝึกร้องตามครูหมิวกันดูนะคะ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตึง เสียงโกรธขึ้นจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี และเมื่อนักเรียนฝึกร้องจนเก่งแล้วก็อย่าลืมมาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ลงในสมุดให้สวยงามตามตัวอย่างครูหมิวกันเลยนะคะ ใครอยากจะร้องให้เพื่อนๆและครูหมิวได้ฟังกันก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้เราได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอขอบคุณค่ะ